สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูแมว และกิจกรรม BrainGymขยับกาย ขยายสมอง พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรม BrainGym กันได้เลยค่ะ เพลง ตบมือ ตบตัก ตบไหล่ พร้อมแล้วไปทำกิจกรรมได้เลยค่ะ มือ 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 ตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ มือ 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 ตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ แล้วสลับ แล้วสลับกันไป แล้วสลับ แล้วสลับกันไป ตบตัก ตบไหล่ ตบมือ ตบมือ มือ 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 ตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ มือ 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 ตบตัก ตบมือ ตบมือ ตบไหล่ แล้วสลับ แล้วสลับกันไป แล้วสลับ แล้วสลับกันไป ตบตัก ตบไหล่ ตบมือ ตบมือ เพลง 0 2 50 ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมได้เลยค่ะ 0 2 50 0 2 50 ทุบไหล่ซ้าย ทุบไหล่ขวา แล้วก็มาหัวเราะกัน แล้วก็มาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า 0 2 50 0 2 50 จิ้มไหล่ซ้าย จิ้มไหล่ขวา แล้วก็มาหัวเราะกัน แล้วก็มาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า 0 2 50 0 2 50 นวดไหล่ซ้าย นวดไหล่ขวา แล้วก็มาหัวเราะกัน แล้วก็มาหัวเราะกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า เพลง ไข่พะโล้ พร้อมแล้วไปทำกิจกรรมได้เลยค่ะ อยากกินไข่พะโล้โป๊ะ แกงเทโพบะหมี่โป๊ะ กุ้งผัดกะหล่ำปลี กล้วยบวชชีข้าวตังข้าวตูโป๊ะโป๊ะ อยากกินไข่พะโล้โป๊ะ แกงเทโพบะหมี่โป๊ะ กุ้งผัดกะหล่ำปลี กล้วยบวชชีข้าวตังข้าวตูโป๊ะโป๊ะ เพลง 1 2 3 ซ้าย พร้อมแล้วไปทำกิจกรรมได้เลยค่ะ 1 3 ซ้าย 1 2 3 ขวา 1 2 3 หน้า 1 2 3 หลัง 1 2 3 บน 1 2 3 ล่าง 1 2 ซ้าย 1 2 ขวา 1 2 หน้า 1 2 หลัง 1 2 บน 1 2 ล่าง 1 ซ้าย 1 ขวา 1 หน้า 1 หลัง 1 บน 1 ล่าง ซ้าย ขวา หน้า หลัง บน ล่าง กิจกรรมจีบแอลประกอบเพลง ช้าง พร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะ จีบ แอล เริ่มเลยนะคะ ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมBrainGymสนุกไหมคะ อย่าลืมไปฝึกทบทวนทำบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย